สวัสดีครับ สำหรับการแข่งขันฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือก
เดินทางมาถึงนัดสุดท้ายแล้วครับ
ก็จะเป็นการพบกันระหว่างทีมชาติไทยเจ้าภาพ พบกับมาเลเซีย ซึ่งนัดนี้
ไทยต้องเอาชนะหรือเสมอก็ได้ครับ
หลังจากเอาชนะฟิลิปปินส์และบังกลาเทศมาได้ และต้องเจอกับมาเลเซีย โดยการซ้อมในครั้งนี้แบ่งผู้เล่นออกเป็นสองชุด โดยมีนักเตะบางส่วนฟื้นฟูร่างกายในสระว่ายน้ำ และอีกส่วนมาฝึกซ้อมเพื่อเรียกแมตช์ฟิต ด้านโค้ชหระอิสระศรีทโล ได้อัปเดตอาการบาดเจ็บของอนันต์ยอดสังวาล จากเกมล่าสุดในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย รอบคัดเลือก ที่พบกับบังกลาเทศและเอาชนะไปได้ สามศูนย์ นะครับ แต่อนันต์ยอดสังวาลได้รับบาดเจ็บจนต้องถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลทันที เป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่อนันต์ได้รับบาดเจ็บอย่างหนัก จากที่เราทราบว่าเป็นที่ไหปลาร้าของเขา จากการถูกนักเตะของบังกลาเทศปะทะ และตอนนี้อาการของน้องก็ดีขึ้นแล้ว หลังจากที่นำตัวส่งโรงพยาบาล เบื้องต้นคาดว่าต้องใช้เวลาหลายเดือนเหมือนกัน ในการกลับมาลงสนาม ตอนนี้ผมในฐานะเฮดโค้ชก็ต้องขอโทษทางสโมสรลำพูนวอริเออร์ ที่มีนักเตะได้รับบาดเจ็บ แน่นอนครับว่าที่ผ่านมาอนันต์เป็นคนหนึ่งที่มีพัฒนาการมาอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่ได้เข้าแคมป์เก็บตัวตั้งแต่ช่วงปลายปีก่อน จนมารายการโดฮาคัพซีเกม รวมถึงรายการนี้ ผมเชื่อว่านักเตะทุกคนในทีมจะช่วยเหลือการเอาชนะในเกมต่อไป และผ่านเข้ารอบสุดท้ายของศึกชิงแชมป์เอเชียให้ได้ ผมเองก็หวังว่าถึงตอนนั้น อนันต์และคนอื่นๆ มีอาการบาดเจ็บจะพร้อมและกลับมาลงสนามอีกครั้งในทัวร์นาเมนต์สำคัญ ด้านพงศกรตรีศาสตร์ แบ็คขวาทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม กล่าวว่า ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับที่เรามาชนะสองเกมติดต่อกัน แต่ก็รู้สึกเสียดายที่ต้องเห็นเพื่อนร่วมทีมได้รับบาดเจ็บจากเกมล่าสุด แน่นอนครับว่าทั้งตัวผมและเพื่อนร่วมทีมจะพยายามทำเต็มที่ในเกมนัดต่อไปที่จะพบกับมาเลเซีย เพื่อที่เราจะเป็นแชมป์กลุ่ม และผ่านเข้ารอบไปเล่นรอบสุดท้าย และผมเชื่อว่าทุกคนพร้อมและทำหน้าที่อย่างเต็มที่เพื่อเพื่อนร่วมทีมที่เจ็บไป การเจอกับมาเลเซียก็เป็นเกมที่สำคัญครับ แม้เราจะเคยชนะพวกเขามาในซีเกม แต่ฟุตบอลเราจะยึดสถิติเก่าไม่ได้ เราต้องมีสมาธิเล่นกันอย่างรัดกุมและไม่ประมาท เพื่อที่จะให้ผลการแข่งขัน และฟอร์มการเล่นออกมาดีที่สุด
ส่วนตารางคะแนนณตอนนี้ไทยและมาเลเซียมีแต้มเท่ากันที่ หก คะแนน ไทยต้องชนะหรือเสมอจะคว้าแชมป์กลุ่มทันที
สำหรับทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม จะทำการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย รอบคัดเลือกรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี นัดที่ สาม พบกับมาเลเซีย ที่ชลบุรีสเตเดียม ในวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สองทุ่มครึ่ง ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง และ เอ เอส Play ถ้าหากว่าชื่นชอบคลิปนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตี๋ปั้นเพจด้วยครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ